สำหรับข้าวปลาทูทรงเครื่องในวันนี้นะคะ เชฟก็เลือกใช้ข้าวหอมคุณภาพฟู้ดเซอร์วิสตราฉัตรนะคะ ซึ่งเป็นข้าวขาวผสมกับข้าวหอมมะลินะคะ เวลาหุงออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้สัมผัสของความนุ่มและความร่วนในเวลาเดียวกัน ในการหุงข้าวทุกครั้งของเชฟเนี่ยที่เชฟไม่ซาวข้าวเนี่ยบางครั้งแล้วมันจะมีน้ำที่เราเทออกไม่หมดนะคะปนมากับข้าวทำให้อัตราส่วนในการหุงข้าวของเรานั้นคลาดเคลื่อนนะคะอาจจะแฉะไป ตอนนี้นะคะเชฟก็เลยเลือกใช้ข้าวที่ไม่ได้ซาว แล้วก็น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ คนข้าวนะคะเพื่อไม่ให้ติดกันเป็นกระจุกนะคะ และในขณะที่เรากำลังหุงข้าวอยู่นะคะ เราก็จะมาทำน้ำยำสำหรับข้าวปลาทูทรงเครื่องรอไว้ค่ะ เราเริ่มจากน้ำมะนาวสดค่ะ น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ เราก็จะคนจนน้ำตาลละลายเข้ากันดีกับน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำยำแล้วนะคะ เราก็จะมาทำปลาทูกันค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันนะคะ ลงไปในกระทะพอให้คั่วปลาทูได้นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อปลาทูที่แกะแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องพลิกไปพลิกมาบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาทูมันจะเละเอา เพราะว่าเนื้อปลาทูเนี่ยนึ่งสุกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสดนะคะ ตอนนี้นะคะกระเทียมของเรานะคะ ก็เริ่มเกรียมแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมต้นหอมลงไปนิดหน่อย แค่นี้เราก็ได้ปลาทูทรงเครื่องของเรารอไว้สำหรับทำข้าวยำปลาทูแล้วค่ะ เราก็ใส่ข้าวลงไปนี่ ตามด้วยหอมแดงนะคะ พริกขี้หนูซอยนะคะ ความเผ็ดนี่ตามใจชอบได้เลยนะคะ น้ำยำหนึ่งสูตรเนี่ยใช้ได้ห้าจานเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาจัดจานข้าวปลาทูทรงเครื่องของเราให้น่ากินแล้วนะคะ แล้วเราก็จะจัดเสิร์ฟพร้อมกับตัวน้ำยำตัวนี้เพิ่มไปข้างๆนะคะสำหรับคนที่ชอบรสชาติที่จัดจ้าน และนี่ก็คือข้าวปลาทูทรงเครื่องที่มาจากข้าวหอมคุณภาพฟู้ดเซอร์วิสตราฉัตรค่ะ